การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีท่าเรือภายใต้การบริหาร ห้า ท่าเรือ ประกอบด้วย ท่าเรือหลักสองท่า คือ ท่าเรือกรุงเทพ ท่าเรือแหลมฉบัง และท่าเรือภูมิภาค สามท่า คือ ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน ท่าเรือเชียงของ และท่าเรือระนอง ท่าเรือกรุงเทพ เป็นท่าเรือแม่น้ำ เป็นท่าเรือหลักแห่งแรกในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศเปิดให้บริการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ แบ่งเป็นสองส่วนคือ ด้านเขื่อนตะวันตกและด้านเขื่อนตะวันออก มีข้อจำกัดในการรับเรือขนาดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน เดเวตตัน ความยาวของเรือไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เมตร และเรือกินน้ำลึกไม่เกิน แปด เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร มีขีดความสามารถในการรับตู้สินค้าประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน ที อี ยู ต่อปี ท่าเรือแหลมฉบังตั้งอยู่จังหวัดชลบุรี เป็นท่าเรือหลักที่สำคัญของประเทศ และเป็นประตูการค้าที่สำคัญของภูมิภาค เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นท่าเรือที่ทันสมัยด้วยโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก และมาตรฐานบริการเทียบเท่าท่าเรือชั้นนำทั่วโลก มีขีดความสามารถรองรับเรือขนาดใหญ่ หรือ Post Panamax ได้ถึง แปดหมื่น เดดเวทตัน มีระบบเชื่อมโยงการขนส่งต่อเนื่องได้ทั้งทางถนนทางน้ำ และทางรถไฟ ขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าเบซิน หนึ่ง และ สอง ประมาณ สิบเอ็ด ล้าน ที อี ยู เพื่อสนับสนุนความเจริญเติบโตของการพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของประเทศ โดยการท่าเรือเป็นผู้บริหารและเอกชนเป็นผู้ประกอบการ ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสน ตั้งอยู่บริเวณฝั่งขวาของปากแม่น้ำกก ตำบลบ้านแซว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ ห่างจากท่าเทียบเรือเชียงแสนเดิม ตามระยะทางน้ำ หก กิโลเมตร ตามระยะทางบก สิบ กิโลเมตร สามารถรองรับการขนถ่ายสินค้าได้ถึงปีละ หก ล้านตัน ท่าเรือเชียงของ ตั้งอยู่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ฝั่งตรงข้ามคือ เมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รองรับการนำเข้าส่งออกสินค้าบริเวณชายแดนไทย กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตามข้อตกลง สี่ ฝ่าย ประกอบด้วย สาธารณรัฐประชาชนจีน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สหภาพเมียนมา และไทย ท่าเรือเชียงของรองรับเรือบรรทุกสินค้าขนาดเล็ก เป็นเรือจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประมาณร้อยละ เก้าสิบ ของเรือทั้งหมด การบรรทุกขนถ่ายใช้แรงงานยกขนเป็นหลัก ท่าเรือระนองตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกระบุรีฝั่งตะวันออกตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองเป็นท่าเรือฝั่งทะเลอันดามันของไทยเชื่อมโยงเส้นทางการค้ากับประเทศในแถบเอเชียใต้และประเทศกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจ บิมสเทค ได้แก่บังคลาเทศอินเดียสหภาพเมียนมาศรีลังกาเนปาลภูฏานและไทย มีท่าเทียบเรืออเนกประสงค์รับเรือสินค้าขนาด ห้าร้อย ตันกรอสและท่าเทียบเรือตู้สินค้าที่สามารถรองรับเรือสินค้าขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน เดดเวทตันพร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการยกขนสินค้าที่ทันสมัย สิบ อันดับท่าเทียบเรือตู้สินค้าของโลกจากการจัดอันดับจากปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าเรือทั่วโลกในปี สองพันสิบห้า ท่าเรือเซี่ยงไฮ้เป็นอันดับที่หนึ่งที่มีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่ามากที่สุดในโลกในขณะที่ท่าเรือแหลมฉบังอยู่ในลำดับที่ ยี่สิบเอ็ด และท่าเรือกรุงเทพอยู่ในลำดับที่ เก้าสิบสอง การจัดลำดับท่าเทียบเรือตู้สินค้าในอาเซียนปี สองพันสิบห้า หากพิจารณาท่าเรือสำคัญในภูมิภาคอาเซียนท่าเรือสิงคโปร์อยู่ในลำดับที่หนึ่งที่มีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่ามากที่สุดในขณะที่ท่าเรือแหลมฉบังอยู่ในลำดับที่สี่และท่าเรือกรุงเทพอยู่ในลำดับที่เก้าตามลำดับ ส่วนแบ่งการตลาดภายในประเทศในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าเรือหลักในประเทศ เก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบ ที อี ยู โดยเป็นตู้สินค้าที่ผ่านท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบังมากถึงร้อยละ เก้าสิบสามจุดห้า ของการขนส่งตู้สินค้าผ่านท่าเรือของประเทศทั้งหมด ปริมาณเรือและตู้สินค้าผ่านท่าเรือกรุงเทพและท่าเรือแหลมฉบังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปริมาณตู้สินค้าผ่านการท่าเรือแห่งประเทศไทยขยายตัวอย่างต่อเนื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าเรือกรุงเทพ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน ที อี ยู ลดลงร้อยละ สามจุดสี่หนึ่ง จากปีก่อนและปริมาณตู้สินค้าผ่านท่าเรือแหลมฉบังเท่ากับ เจ็ดล้านหกหมื่นหนึ่งพัน ที อี ยู เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดหนึ่งสี่ จากปีก่อน ปริมาณสินค้าผ่านท่าเรือภูมิภาคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปริมาณสินค้าผ่านท่าเรือภูมิภาคลดลงโดยเฉพาะที่ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนเนื่องจากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำกัดประเภทสินค้านำเข้าส่งออกและการตรวจสินค้าที่เข้มงวดมากขึ้น ผลการดำเนินงานการเงิน การท่าเรือมีรายได้หลักจากการให้บริการเรือและสินค้าซึ่งคิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้า ของรายได้รวม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า การท่าเรือมีกำไรสุทธิประมาณ ห้าพันหกร้อย ล้านบาท โดยกระทรวงการคลังกำหนดรายได้เงินนำส่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็น สี่พันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของกำไรสุทธิ โครงการพัฒนาสำคัญของการท่าเรือ การท่าเรือมีโครงการพัฒนาที่สำคัญภายใต้แผนวิสาหกิจฉบับที่ สิบเอ็ด เพื่อรองรับการผลักดันวิสัยทัศน์ที่กำหนดไว้ รวมทั้งดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล ความต้องการของผู้ใช้บริการ ตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของการท่าเรือ โดยมีโครงการพัฒนาที่สำคัญดังนี้ โครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง ระยะที่สาม ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือขนถ่ายตู้สินค้าที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย มีความสำคัญต่อการพัฒนาและการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทย หากไม่สามารถขยายท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ให้ทันกับปริมาณสินค้าที่เพิ่มขึ้น จะทำให้เกิดการแออัดของสินค้า และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่ง หากคาดการอัตราการขยายตัวปริมาณตู้สินค้าประมาณร้อยละสี่ จะพบว่าท่าเรือแหลมฉบังจำเป็นจะต้องเปิดให้บริการท่าเทียบเรือท่าแรกในโครงการท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเมื่อท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สาม เปิดให้บริการครบทุกท่า ท่าเรือแหลมฉบังจะมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ประมาณปีละ สิบแปด ล้าน ที อี ยู โครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟ ท่าเรือแหลมฉบัง การขนส่งตู้สินค้าระหว่างท่าเรือแหลมฉบังกับพื้นที่หลังท่า มีสัดส่วนการขนส่งสินค้าทางรถไฟ และทางชายฝั่งเพียงร้อยละ สิบสอง ของปริมาณการขนส่งทั้งหมด โดยส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบแปด จะเป็นการขนส่งโดยรถยนต์ ซึ่งก่อให้เกิดผลเสีย และเกิดภาระทางสังคมตามมาเป็นอย่างมาก อาทิ ปัญหาความไม่มีประสิทธิภาพด้านการใช้พลังงาน การไม่ประหยัดต่อขนาดการขนส่ง ปัญหาการจราจรแออัด และอุบัติเหตุบนท้องถนน ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมถนนเป็นต้น การท่าเรือจึงได้พัฒนาโครงการที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากถนนสู่ทางรางและทางน้ำ ตามนโยบายรัฐบาล รวมทั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศด้วย สำหรับโครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟ การท่าเรือจะทำการก่อสร้างลานขนถ่ายตู้สินค้าทางรถไฟ ในพื้นที่โซน สี่ อยู่ระหว่างท่าเทียบเรือชุด บี และชุด สี่ พื้นที่ประมาณ หกร้อย ไร่ ซึ่งจะมีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้าได้ สอง ล้าน ที อี ยู ต่อปี โครงการพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่ง ท่าเทียบเรือ เอ ท่าเรือแหลมฉบัง ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังยังไม่มีท่าเทียบเรือชายฝั่ง เปิดให้บริการเป็นการเฉพาะ จึงพบปัญหาที่เรือสินค้าชายฝั่ง ต้องมารอเทียบท่าที่ท่าเรือระหว่างประเทศ ทำให้มีต้นทุนเรือคอยเทียบท่า ในกรณีที่ท่าเทียบเรือระหว่างประเทศนั้นไม่ว่าง ท่าเรือแหลมฉบังจึงมีโครงการพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่ง โดยท่าเรือแหลมฉบังมีพื้นที่ริมน้ำบริเวณก้นแอ่งจอดเรือที่หนึ่ง ระหว่างท่าเทียบเรือ เอ หนึ่ง และ เอ ศูนย์ ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร พร้อมพื้นที่สนับสนุนบนฝั่งประมาณ สี่สิบสาม ไร่ สำหรับการพัฒนาโครงการท่าเทียบเรือชายฝั่ง เมื่อก่อสร้างเสร็จจะสามารถรับตู้สินค้าได้ถึง สามแสน ที อี ยู ต่อปี โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการทั้งสองโครงการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โครงการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาณาบริเวณท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อแก้ไขปัญหาจราจรทั้งภายในและบริเวณที่เชื่อมต่อกับท่าเรือ มีการปรับปรุงสองส่วนหลัก ส่วนที่หนึ่ง ปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกภายในอาณาบริเวณท่าเรือแหลมฉบัง และส่วนที่สอง ก่อสร้างและปรับปรุงถนนเข้าออกเชื่อมต่อกับถนนภายนอกท่าเรือแหลมฉบัง ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โครงการพัฒนาสำคัญของท่าเรือกรุงเทพ ท่าเรือกรุงเทพมีพื้นที่ภายในเขตรั้วศุลกากรรวม เก้าร้อยสามสิบสี่ ไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ทั้งหมด โดยมีโครงการพัฒนาที่สำคัญได้แก่ หนึ่ง โครงการปรับปรุงและพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่ง ยี่สิบ จี สอง โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการบรรจุสินค้าเพื่อการส่งออก สาม โครงการพัฒนาคลังสินค้าท่าเรือกรุงเทพพร้อมระบบบริหารจัดการอุปกรณ์และเครื่องมือทุ่นแรง สี่ โครงการศูนย์บริการแบบครบวงจรท่าเรือกรุงเทพ โครงการปรับปรุงและพัฒนาท่าเทียบเรือชายฝั่ง ยี่สิบ จี ปัจจุบันท่าเรือกรุงเทพไม่มีท่าเรือชายฝั่งเป็นการเฉพาะ ดังนั้นเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการเพิ่มสัดส่วนการขนส่งทางน้ำและเพื่อตอบสนองต่อปริมาณตู้สินค้าชายฝั่งที่เพิ่มขึ้น ท่าเรือกรุงเทพจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาท่าเรือ ยี่สิบ จี ที่มีอยู่เดิมเป็นท่าเรือชายฝั่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการขนส่งทางชายฝั่งภายในประเทศ สนับสนุนนโยบายการเพิ่มสัดส่วนการขนส่งทางน้ำของประเทศ ลดต้นทุนการขนส่งของประเทศ เพิ่มการใช้ประโยชน์และศักยภาพของท่าเรือ ยี่สิบ จี ลดระยะเวลาเรือจอดเทียบท่า ท่าเรือ ยี่สิบ จี จะมีความสามารถในการขนถ่ายตู้สินค้าที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าร้อย ที อี ยู ต่อปี โดยโครงการดังกล่าวคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โครงการพัฒนาพื้นที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการบรรจุสินค้าเพื่อการส่งออกและโครงการพัฒนาคลังสินค้าท่าเรือกรุงเทพพร้อมระบบบริหารจัดการอุปกรณ์และเครื่องมือทุ่นแรง เนื่องจากคลังสินค้าของท่าเรือกรุงเทพก่อสร้างมากว่า หกสิบ ปีและอยู่ติดกับพื้นที่หน้าท่าเขื่อนตะวันตกทำให้การใช้ประโยชน์ของพื้นที่ไม่เต็มศักยภาพดังนั้นในการบริหารจัดการพื้นที่ท่าเรือในรูปแบบใหม่จึงมีแผนนำคลังสินค้าขาออกและขาเข้าไว้หลังท่าซึ่งครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร วัตถุประสงค์โครงการโครงการดังกล่าวจะเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดลดปัญหาจราจรคับคั่งในเขตและรอบท่าเรือรวมทั้งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากกิจกรรมการให้บริการรูปแบบใหม่และตอบสนองความต้องการผู้ใช้บริการ โครงการศูนย์บริการแบบครบวงจรท่าเรือกรุงเทพ โครงการศูนย์บริการแบบครบวงจรหรือ One Stop Service เป็นการรวมพื้นที่ให้บริการหลายจุดให้รวมอยู่ณจุดเดียวทั้งนี้เพื่อเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดปัญหาการจราจรภายในและรอบท่าเรือ เป็นการดำเนินงานภายใต้มาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของเรือและท่าเรือ ไอ เอส พี เอส Code เป็นการอำนวยความสะดวกลดขั้นตอนและระยะเวลาการดำเนินการ รวมทั้งเป็นการเพิ่มรายได้และเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยภายในท่าเรือคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้โครงการพัฒนาต่างๆดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในด้านโครงสร้างพื้นฐานที่การท่าเรือได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการแข่งขันและการเข้าสู่ เอ อี ซี นอกจากนี้การท่าเรือยังให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาทรัพย์สินให้เกิดประโยชน์การบริหารจัดการให้เกิดความคล่องตัวทันสมัยมีประสิทธิภาพตลอดจนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานให้ทัดเทียมสากลและการบริการที่มีธรรมาภิบาลในฐานะศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์ที่ช่วยผลักดันเศรษฐกิจของประเทศให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป นอกจากการดำเนินภารกิจด้านการขนส่งทางน้ำซึ่งนับเป็นประตูการค้าหลักในการนำเข้าส่งออกของประเทศโดยร้อยละ เก้าสิบห้า ของการค้าระหว่างประเทศขนส่งด้วยระบบตู้สินค้าผ่านท่าเรือในความรับผิดชอบและมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนระบบเศรษฐกิจของประเทศแล้วการท่าเรือยังได้ดำเนินโครงการกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์และรับผิดชอบต่อชุมชนสังคมและสิ่งแวดล้อมสอดคล้องตามนโยบาย ซี เอส อาร์ ขององค์กรและรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง วิสัยทัศน์ของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำและโลจิสติกส์เชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่อาเซียน โดยมีภารกิจหลักสำคัญ สาม ประการคือ ภารกิจที่ หนึ่ง ขยายบริการท่าเรือและธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับโลจิสติกส์ทางน้ำในประเทศและในอาเซียน ภารกิจที่ สอง การพัฒนาและบริหารทรัพยากรต่างๆ ภายในองค์กร ให้เกิดศักยภาพและขีดความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภารกิจที่ สาม เพิ่มขีดความสามารถในการบริหารจัดการ และยกระดับมาตรฐานในการให้บริการให้มีความทันสมัย มีธรรมาภิบาล และมีมาตรฐานสากล สำหรับค่านิยมขององค์กร ซึ่งเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติที่สำคัญของผู้บริหาร และพนักงานการท่าเรือแห่งประเทศไทยทุกคน ยึดมั่นธรรมาภิบาล บริการด้วยใจ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมร่วมมือเพื่อองค์กร